สวัสดีครับคลิปนี้พามาดูหน้างาน รถเกมกันหน่อยครับลงไม่ได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้
เจ้าส้มลายครับ โอ้โหใกล้เสร็จแล้วตัวนี้
แต่ง slope แล้วข้างล่าง
นี่
ข้างล่างแต่ง slope เก็บงานแล้ว
โอ้ เรียบร้อยแล้ว
ไม่มีรถมาแล้วเนาะ
เราเอาจาระบีลงเลย มันเครื่องด้วย โอ้ เกือบเสร็จเลยเนาะ
ครับ
เอานี่ต้องเอาดินลงบ่
ขามันแล้วพี่อยู่นู่น
ฮะ
จึงไปนู่น
อ๋อขามันอยู่นู่นบ่
ครับ
แสดงว่าต้องหาดินมาใส่นี่อีกเนาะ
ใช่
อ๋อ เขามายิงระดับให้แล้ว
ไม่ถามมาพี่ไงว่าขา slope มันอยู่ไหนเพราะว่าสมมติปูนมันก็ต้องตัดลงแล้วพี่
เออ ตอนแรกเราตัด อยู่นี่บ่
ครับ
เออใช่มันก็ต้องตัดลงไง นี่ ในน้ำมันเครื่อง นี่เด้อ จาระบี อย่างดีเลยนะเว้ยเทนเลยอ่ะ
น้ำมาถมเยอะอยู่
ฮะ
ที่น้ำมาถมเยอะอยู่
เอาดินตรงไหนอ่ะ ตัวนั้นใส่ดินทรายได้อยู่หรอบนนั่นน่ะ ใส่ได้
ใส่แล้วก็ลงได้
แล้วค่อยดินนี้มาใส่ข้างบน หยดไหม control
มีน้ำมันมีรถบ้างนะพี่
แต่ไม่เยอะใช่ไหมไม่เปียกใช่ไหม
น้ำมันเครื่องเหรอใส่น้ำมันเครื่อง
เออมันเครื่องมันหยดสายมันแตกเนาะ คืบหน้าไปเยอะเลยครับ
ตบไปเรื่อย
ฮะ
ไปเรื่อย
เรือนี่เก็บกา อันนี้ตัวดอลนะ
งานนี้ต่อ
ถึงไหนนี่ นู่นวะ
นู่นมา เอาดินมากบได้เลยนี่กบ
โอ้ขาดดินเยอะด้วยนี่ เดี๋ยวไป
คนทำที่บ้านเหมาใช่ไหมก็เสมอเมื่อคืน
ว่า คุยกับผู้ใหญ่เพชรก่อน
ใช่ไหม
เราเดินทางต่อครับ คืออยู่นะ
ไหน
มันขับคืออยู่ดิล่ะ เนาะ
คือเขาบอกว่าเพิ่งเอาจริงเอาจังไอ้ตอนปีนี้แหละเขาว่า
นี่
นั่นเลย
เป็นไร
โอ้ยผมถามเขาว่า ขับไมโครเขาว่าโอ้ยก็ขับแต่เล่นๆไปงั้นเลยเพิ่งเอาจริงเอาจังใช่เพิ่งเอาจริงเอาจังปีนี้แหละ
อ๋อขับเล่นๆ ถ่าย
โอ้คนมีฝีมือเขาก็คุยอย่างนี้แหละ ใช่ไหม คนมีฝีมือเขาไม่ค่อย อวดว่าเขาขับเป็นหรอก
คนมีฝีมือเขาไม่ค่อยคุย
ใช่ไม่ค่อยคุย
ถ้าคนไม่ฝีมือคุย
ใช่ไหม โอ้มีแต่คุยเล่นดอกถ้าผมน่ะ มีแต่คุยสนุกสนานแหละ
จริงวะ
นั่นเลย
โอ้
โอ้ตาเพชรลุยเองเลยป่ะ
เทดิน เอาดินไหนมาใส่เนาะบัดนี้เนาะ
ดินทรายแหละครับ นู่นแหละดินนู่นแหละ
เขาไม่เอาดินทราย อยากได้ดินเหนียว
จะเอาดินเหนียวจากไหนล่ะ
นี่ตรงนี้ตรงนู้นนู่นตรงนั้นดินเหนียวอยู่
ฝั่งนู้นนะ
ผมเจาะตอนนั้นเจอดินเหนียวอยู่ <coughs> นู้นเพื่อนอย่างนู้น
นู่นน่ะนั่นน่ะ
นั่นน่ะกองดินนั่นน่ะ
นั่นแหละ
ตรงนั้นน่ะเป็นดินเหนียว
ครับ แล้วจะเอาทางไหน
แต่จะวิ่งออกทางไหนได้
เจาะเป็นดินเหนียวแต่เอาไม่ได้
วิ่งทางนี้ได้ไหม
ไหน
เนี่ย
ก็มีแต่ล้มต้นไม้ไปแล้วเนาะ
เนาะ
นั่นแหละล้มต้นไม้ปูทางไป
ทำทางเอาเลยป่ะ
นั่นแหละ
นี่ทำทางข้างๆนี่
ครับ
เนาะ
นั่นแหละ โอ้ ตัดอย่างเดียว
นี่วิ่งมาทางนี้เลยนี่เขามีถนนอยู่นี่ เข้าไปดูหน่อยนะ เนี่ย
เข้าสวนเขาเดี๋ยวเขาว่าดิ
เข้าไปดูหน่อย เพื่อมันมีทางวิ่งตัดลงไปตรงนั้น
เขาปลูกหลักลำดอกป่ะ กลำดอก
เขาก็ขุดตรงนี้เลยไหมลอกทำเป็นนาเลยนี่ เนาะ เนาะ
ถ้าเขาให้ก็ดีเลยบอกเขาไป
เจ้าของเขาเลย
เข้ามาดูทางวิ่งดิน ถมฝาย
สวัสดีครับ โอ้ต้นอะไรนี่
ต้นดอกไฟ
ไฟหวานปะ
อัน จักหลัก บ่ฮู้คือกัน
ดูทางเอาดินก่อน ตรงนี้ครับโอ้โห เป็นดินทรายวิ่งได้ไหมเนี่ย กระลำดอก โอ้ ดินตรงนี้ เหมือนจะเปียกนะเนี่ยเอาไปใช้งานไม่ได้หรอก ดูทรงแล้วต้องหาใหม่ครับ เปียกๆไม่ได้หรอก เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับผม